สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในย่านของศรีนครินทร์ค่ะ เราจะพาทุกท่านมาชมโครงการ The Season ศรีนครินทร์ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ติดกับโลตัสศรีนครินทร์เลยค่ะ เดินทางได้ง่ายสะดวกสบาย แล้วก็อยู่ใกล้กับทางด่วนนะคะ ในเส้นของทางด่วนกาญจนาภิเษกค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะใครที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมในย่านของศรีนครินทร์แล้วนะคะ แล้วก็นอกจากเรื่องของการเดินทางแล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่ครบครันเลยค่ะ อย่างที่อยู่ด้านหลังของโบตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของส่วนกลางนะคะ ก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็ด้านในนี้ค่ะยังมีทั้งร้านมินิมาร์ทนะคะ มีร้านทำผมไว้บริการกันอยู่ด้านในของคอนโดแห่งนี้ด้วย ส่วนบนห้องจะเป็นยังไง ตามเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะและห้องที่เราจะพามาชมกันนี้นะคะ อยู่ที่อาคาร สี่ ค่ะ ชั้น แปด ค่ะ ห้องเลขที่ หนึ่งศูนย์สามทับหนึ่งหนึ่งเก้า ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะจะมีขนาดพื้นที่ห้องค่ะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้าสี่ ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้จะเป็นอาคารห้องชุดนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ห้องค่ะที่เป็นห้องนอน มีห้องครัวแยกค่ะ แล้วก็มี หนึ่ง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ส่วนพื้นที่แรกที่เราเดินเข้ามาที่เจอกันตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ว่างที่คุณสามารถทำเป็นมุมรับแขก แล้วก็วางเตียงแบบไซส์ขนาดใหญ่ได้ค่ะ สำหรับห้องครัวตรงนี้นะคะ เขาจะมีประตูกระจกบานสไลด์แยกพื้นที่ส่วนของห้องครัว แล้วก็มีนะคะเป็นชั้นวางค่ะที่สามารถวางพวกชุดครัวได้เพิ่มเติมด้วย และที่ติดกันค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นส่วนของระเบียงห้องค่ะ ซึ่งระเบียงห้องตรงนี้สามารถเปิดระบายอากาศในขณะที่คุณทำอาหารได้อีกด้วยค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำด้านในนี้ก็จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมเดอะซีซั่นศรีนครินทร์ โดยเริ่มต้นจากถนนบางนาตราดขาเข้า ให้ขับตรงไปเรื่อยๆ แล้วเบี่ยงซ้ายเข้าทางคู่ขนาน ถนนบางนาตราด ขับตรงไปประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย มุ่งเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์ จากนั้นขับตรงไปตลอดทางประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับตรงต่อไปอีก สอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยบ้านสบายใจแล้วเลี้ยวขวา โครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมถูกใจกันไหมคะ ห้องที่โบพาไปชมกันวันนี้ค่ะ ใครที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมนะคะ หรือว่ามองหาห้องที่อยู่ในย่านของศรีนครินทร์ห้องนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะนัดหมายเข้ามาชมสถานที่จริงค่ะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ ติดต่อพวกเราได้เลยค่ะ สอง ช่องทาง ทั้ง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และนอกจาก สอง ช่องทางนี้แล้วนะคะ เรายังมีบริการดีๆ ให้กับลูกค้าทุกท่านอีกด้วยค่ะ ทั้งบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อให้กับทุกท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมที่ไหนกันบ้าง ติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของโบแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ